Bangkok Art Auction ภูมิใจนำเสนอ Alex Face Street Art Artist ของไทยที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก และมีผลงานมากมาย แต่ชิ้นนี้ไม่ใช่แค่สปิริตของ street art แต่มันคือ street art ของแท้ครับ งานชิ้นนี้อยู่ในพื้นที่ส่วนบุคคลนะฮะ มีการเรียกว่าเข้าไป paint นะ ดังนั้นเนี่ยนอกจากงานของ Alex Face แล้วก็จะมีการ bomb ทับจุดต่างๆ โดยศิลปินท่านอื่นอีกหลาย ๆ ท่าน เรามาดูดิแม้กระทั่งด้านหลังนะครับ ที่ด้านหลังของงานชิ้นนี้เนี่ย ก็ยังมีการ paint ทับผนังด้านหลังด้วย เรียกว่าเป็นสปิริตของ street art โดยแท้จริง แล้วก็มีการทำโครงสร้างเหล็กที่จะห่อหุ้มงานชิ้นนี้ที่จะนำไประยะยาว สามารถเคลื่อนย้ายไปในที่ต่างๆได้ งานชิ้นนี้เนี่ย ผมอยากจะแนะนำว่าถ้าไปอยู่ใน garage lobby หรือ garage living room งานชิ้นนี้จะเป็น centerpiece ที่น่าสนใจที่สุด และสร้างให้ห้องมีสปิริตของความเป็น street แล้วพบกันในการประมูลของ Bangkok Art Auction 24 เดือนนี้ครับ